สวัสดีค่ะ วันนี้ดาด้าก็จะพาพี่น้องมาชมวันนี้นะคะ กล่องอะไรเอ่ยแต้วพี่น้องดาด้าจะพาพี่น้องมาแต่งตัวพี่น้องจ้าแต่งตัวกินข้าวนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ Surada Channel ง่ายๆแต่แซ่บแบบ Surada easy simple but yummy แต่วันนี้ไม่ได้มีอะไร yummy นะคะ ช่วงนี้ยังยังไม่ได้มี yummy เนาะ ช่วงนี้มาพามาดูอันนี้ก่อนพี่น้อง อันนี้คือบอกก่อนนะคะว่ามันเป็นกล่อง มันอาจจะบอได้เป็นของของแท้นะพี่น้อง แต่มันเป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจนะคะ เพราะว่าอันนี้พี่น้องจะบอกไว้ก่อนนะ อันนี้คือสมบัติของคนที่ตายไปแล้วนะคะ เอามาปีแรก จะบอกว่าอันเนี้ยมาจากมาจากอังกฤษออกฟอร์ดนะคะ มาจากคุณยาเนาะ เพิ่นตายไปแล้วแล้วบัดทีนี้อ่าผู้บ่าวเลยเอามาฝากเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า อ้าวเจ้าของตายไปแล้วก็บ่เป็นหยังได้ล่ะว่าซั่นกับกับแต่ละก็บ่บ่ได้ใส่ได้พี่น้อง แต่ว่าก็ทำความสะอาดดูแลรักษามาเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้คิดแบบว่าคุ้มดีคุ้มหลายอยากเอา อยากเอาออกมาใส่อ่าใส่แล้วก็ใส่กินข้าวนะพี่น้อง อันนี้ก็บ่เคยถอดจักเทื่อพี่น้องนี่จ้ะมันจะเป็นแบบว่าอันสำหรับแบบฝรั่งฝรั่งเฒ่าๆจักหน่อยเนาะพี่น้อง แต่ว่าดาดาก็เก็บรักษาไว้อย่างดีพี่น้องจ๋าเพิ่นดาดาก็เก็บไปสิบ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 สามปีนี่จ้ะนี่นี่มันก็มันก็สวยก็งามอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าเวลาดาดาใส่มันสิเข้าบ่ทะเบิ่ง เจ้าของเล้าพี่น้องแม่ยานี่ก็เล่าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะเราเป็นมะเร็งตายแต่อายุสี่สิบกว่าปีเพิ่นจ้ะดาดาก็บ่ได้เห็นหน้าเห็นหนวดแล้วดอก เบิ่งอันนี้มันขาด มันเหมือนมันขาดมันแตกพี่น้องดาดาเดี๋ยวโตนมาเสียดาย เสียดายในทั้งที่แบบว่าบ่เคยได้ใส่จักเทื่อแต่ห่างห่างเบิ่งนี่นี่จ้ะนี่อันนี้ดาดาเอาเชือกผูกไว้พี่น้องฝนมาแล้ว โอ้ยวันนี้จะส้มสุซ้ำสะจักหน่อยนะพี่น้อง คือบ่พี่น้องจ๋ามื้อนี้ดาดามีนี่แหละจ้ะหมูนุ่มเนาะหมูนุ่มที่เขาหมักไอ้หมักกันสิไปกินแต่เนื้อย่างหมูย่างไหมจ้ะแต่ดาดาจะซื้อมาอันบ่ได้กินหมูย่างแบบอ่าเต็มสูตรเนาะอันนี้หมูย่างหม้อรมควันอ่าหม้อไร้น้ำมันเนาะหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะพี่น้องว่าจะไปปิ้งอัน เตาปิ้งสู่พี่น้องกิน ไอ้เตาถ่านแหมบรรยากาศบ่ได้พี่น้องฝนตก น้ำที่เขาหมักเนาะ ดาดาว่ามันเหนียวเหนียวข้นๆดีแท้ว่าซั่นก็เลยเอามาเป็นน้ำซุปไม่ปรุงอะไรเลยนะคะเอาตามที่เพิ่นได้มาเนาะแซ่บพี่น้อง อืม ทุกอย่างนัวพอดีเลย แล้วก็ มื้อนี้ดาดาก็ได้แจ่วเด้อพี่น้อง แจ่วบ้านเฮานี่แหละแจ่วบักขามบักขามเปียก น้ำปลา ชูรสเนาะนี่แหละนี่แซ่บๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็เบิ่งนี่ อู้ย นี่พี่น้อง ข้าวเหนียวไหมคือเก่าเช่นเคยนะจ๊ะ <laughs> กินก่อนบ้านก่อนเมี่ยงเขาหน้าบ่ได้เฮ็ด <laughs> นี่พี่น้อง เบิ่งนี่ แซ่บจ้ะแซ่บลองดูนะคะทุกคนอันนี้ก็แจ่วพริกแห้งพี่น้องจ๋า อืม อืม จ้ำแจ่ว อืม ลองคอดีเป็นตาหน่ายกินข้าวเหนียวซะ อืม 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 บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อพี่น้องอยู่บัวใหญ่อยู่ตลาดเช้าจ้ะ ใครๆก็รู้จักนะคะ <laughs> มีให้เลือกหลายอย่างเนาะ หมูนุ่มอันนี้ ผู้เฒ่าก็กินได้พี่น้อง อืม ดาดาก็สิเอามา แชร์บอกพี่น้องเนาะว่าพิกัดอยู่ตรงไหนเนาะ ผู้เฒ่า มันนุ่มพี่น้องมันนุ่ม ต้มจืด เฮ็ดอ่าสุกๆแล้วก็ ละคั่วให้มันสุกเนาะแล้วก็ไปลาบให้ผู้เฒ่าพี่น้อง หมายถึงว่ามันนุ่มผู้เฒ่าก็กินได้แหม อืม แซ่บ อืม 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 อันนี้ผู้ใดมักเผ็ดก็เฮ็ดแบบ แจ่วข้นๆเนาะจ้ะแต่ของดาราสิบ่เฮ็ดข้นปานใด พริกจินดาจังว่าพี่น้อง เผ็ดแฮงหลาย ถ้วยเบอร์หก อืมว่าแม่นว่าเบอร์หกเนี่ยพี่น้อง อืมอืม อืม อืม ถ้าเราซื้อตามแผงเนาะหมู หมูหมายถึงเนื้อหมูสดจ้ะ พี่น้องเอ้ยยำบ่เข้าบ่เข้าใจประเทศไทยกัน เขาขาหมูก็เพียงบ่ขาแบบหมูน้อยๆเนาะ คือสิเอาหมูเฒ่าหมูหยังมาขาย ผู้บริโภคก็ยำบ่เข้าพี่น้อง อืม อืม มาพี่น้อง รับบรรยากาศ ฝนตกทุกมื้อทุกมื้อ อย่าง มันก็สิเป็นหมูวุ้นๆจั่งซี้พี่น้อง เข้ากับแข้วผู้เฒ่าดีคัก ซื้ออย่างหนึ่งได้สองอย่างพี่น้อง น้ำหมักมัน เพิ่นเอาให้แต่เพิ่นบ่ได้บอกว่าตายหรือเป็น เออเพิ่นบ่ได้บอกว่าของไผวันเถาะ แต่รู้อยู่ว่าแม่ย่าเพิ่นตายเนาะ ค่ะบาง ยามมื้อคืนฝัน บ่รู้ว่าคิดมากหรือหยังพี่น้อง ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่ง <laughs> ฝัน ก็นอนอยู่ดีๆปกตินี่ล่ะหลับพี่น้อง บ่เคยเห็นเพิ่นแต่ว่า ลูกเพิ่นเว้าสู่ฟังเพราะว่าเพิ่นตายแต่เด็กเนาะแต่หนุ่มเนาะสี่สิบ สี่สิบกว่าปี เป็นโรคมะเร็งจังว่าล่ะ บัดนี้ นอนอยู่ดีๆยามมื้อคืน ฝันว่ามีแม่หญิงผู้หนึ่งฝรั่งนี่ล่ะผู้ใหญ่ๆเนาะมานอนกลางว่าซั่น พี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าสิบ่เล่าน่ะอยากอาย <laughs> เพิ่นเป็นห่วงลูกเพิ่นซะได้บุ พี่น้องมี ฝรั่งผู้หนึ่งผู้หญิงผู้ใหญ่ๆเนาะ เบิ่งลักษณะก็สิเป็นแม่ของเพิ่นน่ะเพิ่นเว้าเนาะ พี่น้องถีบผู้ขาตกเตียง <laughs> อันนี้ตกอีหลีได้พี่น้องตกอีหลี ตกอีหลีแล้วก็ฮ้องไห้เหลือใจหลายว่า เจ้าเป็นไผเจ้ามาถีบข่อยเนาะเพราะว่ามันอยู่ในฝันแล้วบัดทีนี้มันมันตื่นแล้วก็อินได้พี่น้องอินคือเก่า ปาดมาถีบถีบตกเตียง <laughs> อันล่ะพี่น้อง คือก็เลยถามเพิ่นเพิ่นก็เล่าสู่ฟังว่าอันนี้ของแม่เพิ่นโอ้ แล้ว เพิ่นบ่อยู่แล้ว เจ้าคือเอามาให้ข่อย อ้าวมันสิเป็นหยัง อั่น เจ้าของก็ตายไปแล้วว่าซั่นว่า หั่นล่ะ แต่หลังจากนั้นก็ บ่มีหยังอีกพี่น้องบ่มีหยังฝันแค่นั้นน่ะแล้วในความเป็นจริงเพิ่นก็ยังบ่เคยเห็นผู้ขาเนาะเพราะว่าเพิ่นตายตั้งแต่สมัยใดเนาะ เงือดหลาย แล้วลูกเพิ่นก็ บ่เคยมีลูกมีเมียพี่น้องลูกเพิ่นเป็นคนหนุ่มจ้ะเป็นคนหนุ่มเฒ่าทุกมื้อนี้เพิ่นก็บ่แต่งงานเนาะ ว่าข่อยอะฉันน่ะฮักลูกเจ้าอีหลีหล่าบ่ได้หวังต้มหวังตุ๋นดอก ว่าแต่ลูกเจ้าสิมาต้มมาตุ๋นข่อยบ่ <laughs> ก็บ่มีหยังอีกพี่น้อง อืม อืมแซ่บ ดาดาเอาไปเฮ็ดอันอืม เว้าเรื่องแม่ย่าแล้วก็มาเว้าเรื่องแม่ อันนี้ดาดาเอาไปเฮ็ดไอ้ ขั่วสุกๆแล้วไปลาบให้แม่ โอ้เพิ่นมักหลาย เอาอันกรรไกร หั่นหั่นหั่นเอากรรไกรปัดตัดตัดตัดเนาะ อืม อืม นุ่ม กินข้าวเหนียวเท่าใดพี่น้อง จุก สาหร่ายสาหร่ายหยังกะซามพี่น้อง ถ้าเกิดว่า เฮาเอามากินเลย มันบ่กรอบเด้พี่น้อง ต้องเอาไป อืม ไปรมควันก่อนเนาะ ไอ้ไปรมควันพะนะ ไป ไปอุ่นไปเวฟไปหยังก็ได้พี่น้อง ไปปิ้งอันเถาะ ใส่เข้าไป นี่ นี่ อืม อืม จุ่มแจ่วบัดเนี่ย จุ่ม อืม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้าขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม Surada Channel นะคะ Thank you for watching. Have a nice day. See you next video. Bye.